จริงๆผมต้องไล่มันออกนะโดดไปหนึ่ง step เป็นไง มามึงมา ลาวิวสวยนะครับ เอ้ยเรามีโล่เอ้ยเราไม่มีโล่นี่ว่ะมามึงมามึงมาเป็นไงโอ้โหประธาน ประธานมันก็ต้องเล่นเก่งประมาณนี้ครับน้องหมดเลย ประธานกระโดดกวงเรียบร้อยโอ้โหโดนลาดนะครับ กูเอาตัวนี้ก็ได้มาตุ่มเป็นไงอะโถ เป็นเพราะประธานไงเป็นเพราะพี่ ถ้าพี่ไม่ช่วยนะไอ้พวกเองตายหมดฟันดีครับน้องเป็นไง กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ อยู่กับผม LUMIAIR นะครับผมก็จริงๆแล้วเนี่ยพี่มีเรื่องอยากจะบอกน้องๆที่ดูและติดตามพี่อยู่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย พี่เป็นประธานบริษัทครับน้องตบมือ เป็นไงโหธรรมดาครับน้องพี่มีชื่อเสียง โด่งดังนอกโลกครับน้องคือแบบใครๆก็รู้จักพี่นะครับผมเอาตรงๆนะ ในคลิปนี้พี่มาเล่นแพนด้านะครับผม แพนด้าประธานบริษัทไง skin ใหม่นะครับเอาตรงๆคือพี่เห็นเออพี่เนี่ยเห็นคนเดียวนะครับผม เป็น skin ใหม่นะครับเอาตรงๆนะครับผม แต่แบบน้องต้องมีบุญนะถึงน้องถึงจะเห็นนะครับ โอเคพี่ประธานแพนด้าเองนะครับ ก็เป็นประธานใหญ่ นะครับผมก็ถ้าใครอยากเข้า บริษัทพี่เนี่ยต้องแบบต้องเก่งอ่ะน้องต้องมีฝีมือระดับโลกนะครับผมเราไม่รับคนง่ายๆนะครับ โอเคนะครับผม ตอนแรกพี่จะเล่นนาคอสนะครับแต่ก็คือ เออ เล่นมาหลายตาแล้ว ไม่ได้คลิปสักตานะครับผม โอเคพี่มาเล่นหมีแพนด้าแทนก็ได้ นี่จากนาคอสมาเล่นแพนด้านะครับ โอเคก็เป็นแพนด้าป้านะครับผมโอเคนะ ตอนนี้เราก็มาเอามังกรเล็กข้างบนนะครับตอนนี้เรามีลูอี้แล้วก็ทาร่านะครับ combo สุดโกงสุด god นะครับผม เหมาะกับบริษัทพี่เลยทีเดียว นะครับผมเราเจอแอสตานะมาแอสตา มามึงมามึงมาแอสตาในเรื่องแบ็คโคเวอร์เปล่าเอามาดิมีดาบเปล่าน้องมาฟันนะครับ มามีสปินด้วยเป็นไงโอ้โหทีมกู first blood สวยนะครับผม แต่ไม่เป็นไร ยังไงเราก็มีลูกทีมที่ดีนะครับ การที่เราจะเป็นบริษัทใหญ่เนี่ยเราต้องมีลูกทีมที่ดีนะครับผม จริงๆแล้วพี่เนี่ยเป็นประธานนะครับแต่พี่ไม่ค่อยชอบแต่งตัวนะครับพี่แบบแกล้งไง แกล้งแบบติดดินเออให้คนอื่นแบบมองไม่ดีนะครับ มา ก็มาดิครับ เฮ้ย ฮะ อ๋อนะครับจริงๆแล้วเนี่ยประธานเนี่ยก็ต้องแกล้งตายบ้างนะครับ ชนะทุกแบบได้คิวเยอะไปอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องดีนะครับผมนะ มันก็ต้องแกล้งตายแกล้งอะไรบ้างนะครับเพื่อให้บริษัทเนี่ยอยู่ต่อไป นะครับผมโอเคเนาะ จริง จริงๆแล้วเนี่ยพี่เนี่ยก็เป็นคนดีนะครับยอมทำเพื่อทีมเอ้ยเพื่อบริษัทนะครับผม ถึงตัวจะตายแต่พี่ก็ฝึก มานานนะครับผม โอเคฟาร์มไปนะครับผม โอเคเรา ไปเอาบูนะครับเอาเฮ้ย อีชามึงไม่มาช่วยกูหน่อยเหรอเพื่อนนะครับ แกเราเอาบูไปนะครับ โอเค นี่ไงประธานบริษัทมันก็ต้องมีตัวอะไรก็เดินตามอยู่แล้วครับน้อง เขาเรียกรองหัวหน้านะครับเราก็เป็นเนี่ยแบบ บอสไงเออนะครับผม มันก็จะประมาณนี้นะครับเป็นไงได้โอมาเป็นหนึ่งคิวนะครับ กลับมา มาดิ ก็มาดิโถเซฟิตนี่ประธานนะคะ ว่าจะเอาตัวเอว่าจะเอามาเข้ากลุ่มซะหน่อย เฮ้นี่พี่ได้ลง นะครับผม ตอนนี้เราก็ได้มาสองคิวแล้วนะครับ นะเห็นไหมไม่เห็นตัวบนหัวกูไหม นี่เลขาพี่เองตามไปทุกที่ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนนะครับ เนาะ โอเคนะ ถ้าใครเข้ามาใหม่ก็กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ เป็นปลังเป็นกำลังใจให้ประธานมี่แพนด้าด้วยนะครับ ก็มา ulti หนึ่ง step มา สวยนะครับเจอมี่แพนด้างัดไปหนึ่งทีกูตายกูตายทีม เอาเฮ้ยเอลซูมึงทำอะไรกูไล่มึงออกมึงดูมึงดูเอลซูโอ้ เฮียโอ้ โอ้ถ้าผมมีโอ้โหลูกน้องผมมันมันไม่ได้เรื่องเลยครับเอลซูอ่ะ จริงๆผมต้องไล่มันออกนะโดดไปหนึ่ง step เป็นไง มามึงมา ลาวิวสวยนะครับ เอ้ยเรามีโล่เอ้ยเราไม่มีโล่เลยว่ะมามึงมามึงมาเป็นไงโอ้โหประธาน ประธานมันก็ต้องเล่นเก่งประมาณนี้ครับน้อง มันก็อยู่แล้วนะครับไม่งั้นเราจะคุมคนได้ไงนะครับผมนะ พี่เนี่ยเป็นประธานมาสิบกว่าปี นะครับไม่เคยแบบไม่เคยแบบยังไงอะ ประธานไอ้แบบบริษัทไม่เคยล่มอะครับบอกเลยนะครับผมยืนตึงหนึ่งนะครับ สำหรับประธานนะ เออนะครับผม อย่าเอาคลิปล่างนะครับประธานนะ โอเคตอนนี้เดี๋ยวพี่จะไปเอาข้างบนนะครับ มาฟันดีครับน้องตุ่มตุ่มตุ่มเป็นไงโอ้โหประธานไม่ได้ มึงไม่ให้ประธานวะกูไล่มึงออกแค่นั้นแหละนะครับ กูไล่มึงออกเลย นะครับทาร่าแค่นั้นนะครับผม เฮ้ยผมละท้อเลยนะครับ โอเคตอนนี้ได้โอนิวอาร์มนะครับผมเกมก็ค่อนข้างหนำนะ นำมาสองตัวนะครับ แล้วก็ฟาร์มไปนะครับผมประธานนะเอามังกรให้เพื่อนสักหน่อยนะครับผม เพื่อจะมีอะไรดีก็ขอบ้างนะชีวิตจะได้แบบก้าวเดินไง นะครับผม โอเค โอมานะครับ เดี๋ยวเรามาเอาโอมาก่อนเลย ประธานกระโดดกวงเรียบร้อยโอ้โหโดนลาดนะครับ กูเอาตัวนี้ก็ได้มาตุ่มเป็นไงอะโถ เป็นเพราะประธานไงเป็นเพราะพี่ ถ้าพี่ไม่ช่วยนะไอ้พวกเองตายหมดฟันดีครับน้องเป็นไง อือหือ หนีไม่ได้แล้วเนาะ ไงโอ้โหเจอประธานเข้าไป โอ้โหพี่เนี่ยประธานสิบกว่าปี นะครับไม่เคยโดนไล่ออกนะครับผม นะ ก็มาดิครับ มาก็มา อันตี้เป็นเออกูไปแล้วกูไปแล้ว ประธานก็จะเป็นนะครับน้องมีหัวใจนะครับ ตอนนี้นะครับยืนล่อเซลฟิตเซลฟิตเป็นไง ไงเจอ step พี่พี่เนี่ยเป็นประธานมาสิบกว่าปี step มันก็ต้องมีอยู่แล้วครับน้องฟันดีครับน้อง เรียบร้อยเป็นไง ฮะโถ พี่เองพี่เองประธานมีประดาพี่เองนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยพี่เนี่ยเป็นประธานมาสิบกว่าปีกูพูดกี่รอบแล้วเฮ้ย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 โอ้โหประธานลืมจ่ายค่าเน็ตโอ้ นะครับผม ต้องไปจ่ายค่าเน็ตซะแล้วนะครับกูนี่ท้อเลย นะครับผม นะ เดี๋ยวพี่เนี่ยจะ พยายามเป็นประธานที่ดีนะครับผมจะไม่ข่มเหงเอ้ยข่มเหงลูกน้องนะ อืม ต้องบอกกันเลยทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวเราก็ฟาร์มไปนะครับเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย มาเอา dark กันเลยนะครับผมประธานที่ดีต้องเอา dark นะครับอย่าลืมนะครับน้องๆ โอเคเนาะ นะครับ อืม อีชาก็เล่นค่อนข้างดีนะมันช่วยผมฟาร์มไง ถ้าเป็นพวกไอ้นี่แม่งจะไม่ค่อยช่วยผมฟาร์มเท่าไหร่นะครับ คือแบบทิ้งกูเลยอะ แบบทิ้งประธานไว้กลางทางทำถูกแล้ว นะครับผมเดี๋ยวออกเป็นก่อเกิดแล้วก็เคียวไว้ด้วยนะครับโอเคเนาะ เหมือนล่างจะมีประเด็นนะครับเอ้ยรอประธานด้วย อันตี้ทำไม <laughs> อันตี้ทำไมกระโดดไปหนึ่ง step เรียบร้อยตายไงเจอประธานไปหนึ่งที ร้อง นะครับผม ตุ่มตุ่มตุ่ม ไงเกี่ยวไปหนึ่ง step นะครับ กระโดดประธานกระโดดใส่นะครับไม่ลดเลยกูงงเหมือนกันนะครับผมสมัยตาย มา โอ้ยเฮียกูตายวะ เอ้ยลืม <laughs> ลืมกดเคียว โอเคเดี๋ยวขาออกเคียวนะครับเฮียผมลืมเมื่อกี้นี้ นะครับผมกระโดดอ้าวโอ้โหจบแล้วโอ้โห แล้วก็เอ้ยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ